อืม ทุกคนไปได้อินทผลัมมา สีแดงกับสีส้ม แต่ว่าสีส้มตะกร้าน่าจะหมด มีตะกร้าสีแดงนะ เดี๋ยวปักไว้ให้นะทุกคน มาชิมกัน นี่เป็นพวงช่ออย่างนี้เลยทุกคน ชิมกัน อืม อืม กรอบมาก อืม อืม ใครชอบสีแดงนะ แต่ว่าสีแดงอ่ะ มันจะมีความติดฝาดหน่อยนะ อืม อันนี้สีส้ม ส่วนเขาเรียกสายพันธุ์อะไรเนี่ย ไม่รู้นะ ทุกคนกินไปเรื่อย อืม อืม สีส้มหวานกว่า สีส้มไม่ฝาดเลย ไม่ติดฝาด สีแดงหวาน แต่ว่าติดฝาดหน่อย อืม อืม แต่หวานอร่อยมาก แต่ว่าเหมือนเป็นบางรอบอ่ะเขาเก็บสุกจัดกับไม่ได้สุกจัดหรือเปล่า บางรอบสั่งมามันก็ฝาดมากเลยนะ แต่รอบนี้หวาน อืม รอบนี้หวานกรอบ ฝาดนิดหน่อย แต่บางรอบนี่คือฝาดเลยก็ฝาดเลยนะ ไม่มีหวานก็มีนะ น่าจะเป็นแล้วแต่ร้านด้วยมั้ง แต่อันนี้อร่อย อืม ปกติกินสีแดงไม่เคยหวานเลยนะ แต่อันนี้หวานมาก อืม หวานกรอบ เนื้อหนา คืออร่อยอ่ะ เคยไปกินที่สวนเลยนะ หวานมาก แต่ว่าอันนี้ไม่รู้ทำไมหวาน อืม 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 หวานกรอบกินเพลินมาก อารมณ์เหมือนเราเคี้ยวหมากเลยอะ เพราะมันเหมือนมีกากใยเยอะมาก จะกินดีมีประโยชน์อ่ะ กินวันละลูกสองลูก ใส่ตู้เย็นไว้ กินให้เป็นยาทุกคน แต่ว่าอร่อยกินเพลิน มันเกินอ่ะ <laughs> กินที่หมดอ่ะ หมดเป็นช่อ อืม เดี๋ยวปักพิกัดไว้ให้นะทุกคน สีในเนื้อบางบาง สีแดงเนื้อหนากว่า อืมอร่อย อันนี้ตะกร้าหมดนะ มีแต่สีแดงทุกคน ลองไปชิมกันดู เผื่อติดใจกินให้เป็นยาถ้าเจอฝาดเยอะอะไรเงี้ยก็คือกินให้เป็นยาเอาไปใส่น้ำป่งน้ำปั่นอะไรทุกคนประโยชน์มันเยอะมากลองไป search ดู ปีหนึ่งครั้งหนึ่งมั้งจะได้กินทุกคน จัดเลยจ้า